สบายดีเด้อพี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คน
สบายดีป้าลุง
โดย เอื้อยก็ยังบ่ทันได้ลงกรุงเทพพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวงานบุญบั้งไฟ ได้ยังเด้น้องนัดนะ ได้ส่งบ่แซวตัวนี้บ่ ฮ้อน เหื่อแตกเหื่อแตนน้องนัดนะกะ
ท้องไห้หนู
โตเท่าใดนี่
20 บาท
เออ 20 บาท
ของถืก เลือกเอาเลย มีลูกผู้น้อย
บ่มีของผู้ชายเนาะ
สุดแม่น
พี่สาวเนาะ
นั่นก็เจ้าโกโก้ว่า
ซื้อบั้งไฟน้อย จูดให้บักหำเบิ่ง อันหาบั้ง 20 ละ 20 เนาะ
กับโป่ง
อีแม่บ่ได้มาบ่ บ่นวล บ่นวล แม่บ่ได้มาบ่ บ่ได้มา เห็นอยู่ งานขายเสื้อผ้าพี่น้องในงานบุญบั้งไฟแสนเนาะ ยังบ่ทันได้กลับ เฮากะทักทายสบายดีเด้อ ขอพี่สาวกับหลานสาวกำลังเลือกเสื้อผ้ากัน คนหลายหลาย ฮะ ผู้สาวตัวใด
มันมีกระโปรงข้างใน
เออ
ก็คือเรามันใส่เนาะ
โอ้ แต่มันสีอันนี้โพด เสื้อใส่สบายเนาะ แบบนี้ ใส่สบายปะ ไป แล้วเช้าได้แล้วบ่ บ่ได้ซื้อบ่
บ่ได้เอา สบายดีพี่น้อง
โดย กินแต่น้ำ เฮาน่ะก็เบิดน้ำเป็นเท่าไรตุกพี่น้องเอ้ย
คือกันนั่นแหละ
อันขายเสื้อผ้า
ไปชวนไปเบิ่งบั้งไฟก็บ่ได้เบิ่งดอก บั้งไฟน่ะย้าน
ย้านเนาะ
ย้านตกใส่
จะแตกก็แตก
แม่น
ได้บ้างแหละ
ว่าแล้ว
นี่เด้ในตรงโซดาเรามา
20 บาท เสื้อได้ไหม
มันฮ้อน โดนพดออกงวงเลยร้อยหัวสิเปื่อย กูยังบ่ตายแล้วมันบ่ได้ หัวพดออกโลด ไหวเด้
มากับอันพ่อมาห้ามมาแล้ว ผู้ยังอยู่หน้าบั้งไฟ ผู้เขาบ่ย้าน
ไฟมาเบิ่งคน
เออ พี่สาวว่ามาเบิ่งคน คนหลายอีหลีเนาะ เดินๆได้มาเที่ยว เห็นหมากทุเรียนน่ะนะ คิดอยากอยู่ นัด ม่วนบ่
ม่วน
เอาไปซื้อเลยไหม หันค้าหันขายก็หลายหลายคือที่พี่น้องเห็นผู้คนน่ะกะผู้มาผู้เมื่อพี่น้องแต่ว่าน้อยบ่ได้มาลูก มันแดดแห้ง ว่าน้อยบ่ได้มานำ ขายขนม ขนมปัง
กระเซ้า
น่ากินอยู่ได้ตัวนี้นะ
นี่
เออ
นี่ก้อนละ 10 บาท
ไปซื้อมาฝากเด็กน้อยก่อน อันแบบนี้เด้อสะ
20 บาท
ก้อนละ 20 บ่
แม่น
ตัวนี้ก้อนละ 10
แพ็คเด้
มี 35 มี 30 มีใส่ มีใส่ 35 สามกล่อง
ขั้นตัวนี้นะ สามก้อน 50 ก็ได้ ก้อน 20 สามก้อน 50
จะไปหา
สามก้อน 50
กล่อง 20 บาท
ก็สิเมื่อได้ซื้อออกอะ ไปทางไหนบัดนี้ รถ ไปทางไหนบัดนี้ บ่ บัดเฮาสิออก เฮาจะสิซื้อเอา ยังสิได้กลับเข้าไปอยู่ เพราะเฮายังบ่ทันได้ออกมา
ทางคุณไปรอได้
ทางไหน สไลเดอร์ก็เปิดได้พี่น้อง กลับออกเมือก่อนพี่น้องบัดนี้ คนกำลังนั่งเมือ สำคัญ ระวังรถเด้อ
กำลังมาได้ จะเข้ามาเด้อ เอา 10 พันของไผ 30 บาทนะ
หมากเงาะโลเท่าใด
ฮะ
หมากเงาะโลเท่าใด
หมากเงาะโลหนึ่ง 100 จ้า
โลละ 100
10 บาทเนาะ
อันนี้ก็ 60 บาทเนาะ
100 จ้า บ่ได้ มีเหรียญ โอ้ย ไปไวรถ
รถ รถ รถนะลูก
เซเว่นจะกินกล้วย เซเว่นจะกินกล้วย มีอยู่มั้ง ไฟมัน
ถ้วยเท่าใดแบบนี้นะ ถ้วยเท่าใด
ตัวละ 20 บาท บ่ได้แล้ว ตอนนี้ไฟดับ
อ้าว
ไฟดับแล้วเอ้ย
ไฟดับอีกแล้ว
มันฮ้อนนะ
โอ้ ไฟมาดับ รถใหญ่ก็จอดเต็มเลย เอามาให้เบิ่งดูดอก เกือบเบิด กลับมาแต่บ้านพี่น้องเอ้ย บัดนี้กลับมาฮอดเถียงนาเลยเด้อ ซุมเพิ่นพากันไปตัดอันเอากล้วย ป๊าดโถ งาม เลี้ยวออกมาโลด เอาจากกระสอบโลด มันสุกเลย
งามกระสอบโลด
โอ้ย ออก สุกงามไปแท้พี่น้องเอ้ย ป๊าดโถ บ่ซ้ำเลยได้นี่ ผู้หับได้นี่เมาะ
บ่เลย ขึ้นไปตัดเอาเลย
ไปขึ้น บ่เข็มบ่
ยืนชมแห้งตัดเลย
โอ้ ไปถือเข้างานมื้อแลงบ่เหี่ยว
ถือกล้วยเข้างาน
ไว้ถืออันกล้วยเข้างานกับน้องแพงบ่ พูดนี่มานี่ดึงกระสอบทางหลังนี่มา บ่ได้
เดี๋ยวให้คอยกด
ค่อยค่อยค่อย นี่คอยบิดนำคืออ้ายนี่เด้นี่ คือเอาเขาได้บ่ ตอนเอาเขากับเขาโอ้ยหักก็เด้
อืมเขา
เอาข่าวอีกตัว
บ่แล้วเอาออกบ่แล้ว
นี่มันฮะ
มันน่ะค่อยค่อยค่อยป้าถูกกล้วยงามดิ
คอย
สัญญาณเน็ตจักเป็นอีหยังเนาะมื้อนี้
หามีดมา เป็นไง
เป็นเครือข่ายเลย
อืดอืดอีดอีด สัญญาณเน็ตช่วยอ่านได้ไหม นักเลย
เรามันก็เปลี่ยน
มาเลยแม่นะจ้า ช่วยกันลูก
นี่พี่เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ มันจะเซ็ตเงินแก้หายเก่ากับเก่า
เอา100,000มันสมัครก็ได้
เบิดมันเบิดโปรโมชั่นมา
อืม
โอ้ยขนาดนั้นก็แสนหาก็แสนนะใครมันแห้งอันนี้โอ้ย อืดอืดเป็นชั่วโมง
บ่ได้งานอื่นแห่งก็ได้
เจ้านี่เปิดอันนั้นเจ้าสิถามไปเบิ่งเจ้าสิไปแล้วได้30ปลายแล้ว
คือว่าผมให้หลาย
ก็จะไปโหลดบอลนั้นเครือข่ายมันโหลดเด้อจะจังมาเด้อ
มันก็เป็น
ไปไกลๆเสามันป้าว่ามันบ่เละฮักเอาไหมอาชาเนยกินได้ไหม กินเลย หมากมันเละนะลูกหมากอันมันบ่อันนั้นเฮาก็
นี่หมากตัวนี้เออ
มันบ่ได้เละดอกมันแค่ถือกระสอบไปซื้อ
เออ มันบาด
ตอนเฮาออกมา
ไม่ใช่บาท
ไว้ใส่บาตรมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย
ได้ค่ะ
เอาขึ้นเที่ยงดอก บุกทางอันแจ้ข้าวสารเด้อ สั่นไก่บ่ยัง บ่ดาวยังสิไปต่อพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไฟอัน
สบายดีพี่น้อง เฮ็ดได้ว่าเน็ตไปคุณ
ไฟ บ่ได้ของข่อยนะ ไปยอมแพ้มันเลย บ่พี่น้องเอ้ย วังใดนี่หัวใจจนตกว่ำว่ำ โอ้วังแรงความแห้งของลม อ๋อขี้ฝุ่น หัวนัวเลย เก็บไว้เด้อส่งเสือซุมเจ้าเด้อ โหมันลมแห้งได้นี่นะมื้อนี้นะ
ใกล้ต้นไม้ได้เด้อ
โอ้ยมีต้นเดียวนะกลางทุ่งนาน่ะลี ไปเก็บเอาหมกม่วงสุกพี่น้องลมแห้งนะชาผู้ป๊าดกองลอกลอนอยู่บ้านไปเก็บลูกไปเก็บ
อ๋อเธอร่มมือแล้วนี่นะ
ป๊าดเถอะ
มันเบิดตรงนี้แหละ
ใส่กระตานะเอากระตาไป
คนนั้นบ่มีเลยแหละฮะเบิ่งผักเลย
ลมมาผ่าบ่
เออรถผ่า
มะม่วงสุกหล่นกองอยู่
โซ่แล้วมันยากแต่ไม่น่าจะไป
ยางมันลูกยางมัน ใส่กระตาเออห้ามเก็บม่วงสุกมาลูกเออใส่ตาลูกใส่ตา เก็บไปไว้สุกบ่ให้น้องเก็บเนี่ยมันมีอย่างนั้นนี่ โอ้ลมแห้งดี ผู้น้อยทั้งผู้ ทั้งต้นกะเพราผู้
เฮาเดี๋ยวมันจะเบิ่งแก้มเรือ
เขาหาหลอกเก็บม่วงสุกพี่น้อง
เรือมันก็เรือ
เออเพิ่นเด้อ
เรือมานะคะ
นี่เห็นบ่นะจ๊ะ หิวขึ้นเที่ยง เออ ผู้โต๊ะออกข้างนอกผู้นะจ๊ะผู้ สองสาม
บ้า อ่อนเด้
มาให้พ่อใหญ่อ้อย กินกับเขาวเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันก็ใหญ่อยู่ได้นี่
เบิดไปไหนผู้ ไปไปมองสิตกเสียหัวลูก
น้ำมันบังอยู่ได้นี่นะนี่
ผู้มันตกมาข้าง ดิบบ่ ดิบก็เอาโลดเอาแบบสองสามมื้อมันก็สุก ลมแห้งเฮ้ย